สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอมก kpop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ kpop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงวอนยองแล้วก็ยูจินนะครับจากวง IVE นั่นเองในตอนนี้นะครับจางวอนยองแล้วก็อันยูจินนั้นได้รับการพูดถึงแล้วก็ได้รับความสนใจในเรื่องของความสูงนะครับจากชาวเนติเซนเกาหลีนั้นเนี่ยที่พอเห็นภาพถ่ายของวอนยองแล้วก็ยูจินแล้วเนี่ยต้องออกมาพูดกันว่าพวกเธอทั้งสองคนนั้นมีความสูงมากๆถึงแม้ว่าทั้งๆที่จะยังไม่ได้ใส่ส้นสูงก็ตามความสูงสัดส่วนหุ่นของพวกเธอทั้งสองคนนั้นเป็นที่ประทับใจมากๆเลยของชาวเน็ตเกาหลีในตอนนี้ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีรูปภาพของจางวอนยองแล้วก็อันยูจินนั้นถูกปล่อยออกมาในขณะที่สาวๆวง ไอฟ์ นั้นเนี่ยกำลังเดินทางเพื่อไปถ่ายทำรายการนะครับหรือว่าไปทำงานตามตารางกิจกรรมที่ได้มีการลงเอาไว้ในการ comeback เพลง Love Dive และก็มีรูปถ่ายของสาวๆนั้นถูกปล่อยออกมาในโลกโซเชียลนะครับการแต่งตัวของแต่ละคนนั้นก็เป็นปกติทั่วไปเลยไม่ได้มีการแต่งตัวเพื่อขึ้น stage หรือว่าเป็นชุดที่เหมือนกันทุกคนนะครับจางวอนยองแล้วก็อันยูจินนั้นก็แต่งตัวตามสไตล์ของตัวเองที่อยากแต่งแล้วก็สวยกันมากๆแต่ว่าเรื่องราวที่ชาวเน็ตนั้นโฟกัสแล้วก็ให้ความสนใจนะครับนั่นก็คือสัดส่วนของร่างกายทั้งสองคนรวมไปถึงหุ่นแล้วก็ความสูงนะครับหลายๆคนเนี่ยออกมาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าหุ่นของวอนยองแล้วก็ยูจินนั้นดีมากๆแถมส่วนสูงของพวกเธอทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็ยังทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกประหลาดใจว่าเด็กสาวอายุประมาณนี้ทำไมถึงมีส่วนสูงที่สูงได้ขนาดนี้เมื่อมีรูปปล่อยออกมาลงในโซเชียลต่างๆนะครับแฟนๆเนี่ยก็ออกมาพูดคุยกันรวมไปถึงชาวเน็ตนั้นก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้วยเช่นกันหลายๆคนเลยนะครับก็บอกว่าทั้งสองคนนั้นดูสูงมากๆเลยบางคนก็บอกว่านี่คือส่วนสูงของเด็กอายุไม่ถึงยี่สิบปีอย่างจางวอนยองหรอถ้าหลังจากนี้เธอจะสูงขึ้นขนาดไหนและก็มีอีกคอมเมนต์นะครับได้บอกว่าทั้งสองคนนี้คือตำนานจริงๆตั้งแต่เข้าแข่งขันในรายการจนมาถึงตอนนี้พวกเธอนั้นยังมีออร่ามากๆและที่สำคัญส่วนสูงของพวกเธอนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่หยุดสูงเลยคอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกเอาไว้ว่าอันยูจินในลุคนี้นั้นเธอดูสวยมากๆทำให้ฉันบ้ามากๆเลยเมื่อเห็นหุ่นของเธอและการแต่งตัวแบบนี้เธอมีสไตล์ที่ชัดเจนคอมเมนต์ต่อไปนะครับก็ได้พูดถึงวอนยองเอาไว้ว่าวอนยองนั้นเธอเป็นลุคคนหนูที่มีความสวยมากๆเธอดูสง่าเหมือนเจ้าหญิงกำลังลงจากรถเลยที่สำคัญหุ่นและส่วนสูงของเธอ balance กันได้ดีมากๆแต่ถ้าวอนยองจะอ้วนขึ้นมากว่านี้อีกนิดนึงฉันจะรู้สึกว่าเธอนั้นมีสุขภาพที่ดีมากขึ้นเป็นห่วงมากๆอยากให้เธอนั้นดูแลตัวเองและกินข้าวให้เยอะๆและก็ยังมีนะครับที่คอมเมนต์เอาไว้ว่าเธอสองคนนั้นดึงดูดสายตามากๆเลยหลังจากที่ลงรถมานั้นฉันไม่สามารถที่จะละสายตาไปจากวอนยองและยูจินได้ทั้งๆที่พวกเธอนั้นใส่แมสแต่หุ่นของเธอนั้นมันทำให้ฉันต้องมองจริงๆและนี่ก็เป็นเพียงแค่คอมเมนต์บางส่วนเท่านั้นนะครับจากชาวเนติเซนเกาหลีที่ออกมาพูดถึงหุ่นของวอนยองแล้วก็ยูจินจากวงไอฟ์ยังมีอีกหลากหลายคอมเมนต์เลยนะครับที่ชื่นชมหุ่นของทั้งคู่ว่ามีหุ่นที่ดีแล้วก็มีส่วนสูงที่เข้ากันมากๆซึ่งในเรื่องของหุ่นแล้วก็ส่วนสูงของทั้งวอนยองแล้วก็ยูจินนั้นเนี่ยก็ถูกพูดถึงแล้วก็เป็นที่เลื่องลือมามากๆเลยนะครับตั้งแต่ในรายการ Produce สี่ แปด แล้วว่าพวกเธอนั้นเนี่ยเป็นเหมือนมักเน่ยักษ์เลย จนถึงในตอนนี้นะครับเรื่องส่วนสูงของทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็ยังถูกชาวเนติเซนเกาหลีพูดถึงแล้วก็ให้ความสนใจอยู่เสมอ และยิ่งในตอนนี้นะครับรูปเซตนี้ของทั้งคู่นั้นเนี่ยสร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตเป็นอย่างมากเลยที่ได้เห็นเรื่องของส่วนสูงและก็การแต่งตัวรวมไปถึงหุ่นที่ดีมากๆของทั้งวอนยองและก็ยูจินนะครับสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของทั้งวอนยองและก็ยูจินรวมไปถึงสมาชิกคนอื่นๆในวง ไอฟ์ นะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ชื่นชอบหุ่นของวอนยองแล้วก็ยูจินกันไหมและส่วนสูงของวอนยองและยูจินนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยสำหรับในคลิปนี้อมก kpop ของเราก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอมก kpop ไว้ด้วยและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง